สวัสดีครับ คลิปนี้ช่างบูจะพาทุกคนมาประกอบได Xmax สามร้อย ครับผมมาดูใกล้ๆครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็คืองานโมนะครับโมเพิ่มขนาดขดลวดตัวนี้ช่างบูให้ช่างดมพันนะครับฝีมือก็ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ถือว่าดึงลวดยังไม่ได้การเรียงลวดยังไม่ได้ มันก็เลยดู ดูนูนๆหน่อย <laughs> โอเคมือใหม่ครับ ฝึกช่างดมพันอ่ะ ลวดที่ใช้ก็จะใช้เป็นเบอร์ยี่สิบสี่รอบสองชั้นนะครับตัวนี้อ่ะก็คือโม เอาแบบพื้นๆ standard ก็คือเครื่องเครื่องเดิมอ่าเครื่องเดิมแล้วก็แบตเดิมใช้งานได้ปกติครับตัวนี้อ่าเบอร์ไม่ใหญ่อะไรมากมายก็คือพื้นๆอ่าใช้ใช้ได้ครับตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีเปลี่ยนแปลงถ่านอ่า นี่นะครับ ตัวนี้เราเราแปลงเอาครับถ่านสี่ก้อน เพราะว่ามันจะเป็นก้อนมาก้อนใหญ่นะครับตรงรุ่นไม่มีครับตรงไอ้ตรงรุ่นมีแต่ต้องเบิกศูนย์นะครับอ่าราคาก็ต้องเบิกทั้งชุดทั้งชุดอยู่ที่ประมาณแปดเก้าร้อยอ่าประมาณนั้น แต่แต่ ของช่างบู้ ไม่ไม่ถึงห้าร้อยครับเนี่ย นี่ครับ แปลง อ่าแปลงเรียบร้อยก็เจียแต่ง แล้วก็ ฐานเนื้อเกรดก็จะดีขึ้นจากของเดิมนะครับเหมาะสำหรับงานโม มาเรามาประกอบกัน อุปกรณ์ประกอบก็จะมี ที่หนีบผ้าที่หนีบผ้า ประแจไขน็อตอ่าตัวนี้ก็จะมีฝา ฝาหน้า แม่เหล็กสี่ก้อน แล้วก็ฝาหลัง อ่าเรามีตัวทุ่นมีแค่นี้นะครับ แล้วก็จะใช้จระบีเป็น องค์ประกอบในการหล่อลื่นนะครับ มาเอออีกอย่างหนึ่งไอตัวนี้ไอตัวนี้เป็นบูทนะครับยังไม่ได้แปลงรุ่นนี้สามารถแปลงเป็นลูกปืนได้อ่าถ้าโมถ้าใช้งานหนักก็แปลงตัวนี้เป็นลูกปืนเพราะว่างานโมแรงเบี่ยงแรงอัดอะไรเยอะ ก็ส่งผลต่อบูทตัวนี้นะครับไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่บูทมันเป็นบูทติดรถมานะครับ แต่ถ้าเรามีบูทที่ดีเราเปลี่ยนบูทก็ก็ใช้ได้นะครับ แต่ช่างบูก็ยังไม่ไม่ไม่เคยทำแต่เคยทำเป็นแปลงเป็นลูกปืนนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับโอเค มาเริ่มประกอบกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ หนีบสายถ่าน หนีบเลย ตัวหนีบยังไม่ค่อย ผ่านเท่าไหร่มันยังนิ่มอยู่ตัวหนีบเดี๋ยวต้องไปหาตัวที่มันแข็งๆกว่านี้ แรงแรงกดมันไม่ค่อยนั่น อ่าหนีบเสร็จนะเดี๋ยวเราก็สวมตัวทุ่น ใส่กระบีหน่อย ฐานเราทำมายาวมันก็จะฟิตหน่อยอ่ะลงแล้ว เอาออกเลย เราก็แต่งแต่งสายนะครับ ระวังมัน ระวังมันไปเกี่ยวกับหัวเนี่ยหัวซี่หัวคอม แล้วก็แต่งดีๆหน่อย อันนี้เป็น อันนี้เป็นสายดินอ่า สายดินสองข้างอ่า อันนี้เป็นไฟแบต เรียบร้อยอ่าใส่แม่เหล็กเลย แม่เหล็กก็จะมี ตัวล็อกของมัน นี่นะครับเนี่ย เอาให้ตรงล็อกเห็นไหม ใส่ให้ตรงล็อกเดิม สังเกตว่า ด้านที่เราลงก่อนก็คือมันจะหน้ากว้างนะครับ ท้ายมันจะแคบนี่เห็นไหมจากดูจากเหล็กกับแม่เหล็กเนี่ย เนี่ยช่วงนี้มันแคบ อ่า ช่วงนี้มันจะหนาเนี่ยประมาณนิ้วอ่าฝั่งนี้ก็เนี่ย มันจะห่างกันโอเคเราก็ด้านนี้ลง อ่าลงไปเลย อันนี้ก็ปะเกน เกนขาด เกนลอง อืมกดเข้าไป มันจะมีเส้นอ่ามีเส้นนะครับนี่ mark หลัง mark ฝาหน้าเนี่ยอ่าให้มันตรงเส้น เนี่ยเห็นไหม โอเค ใส่น็อตเลย เดี๋ยว ช่างบูว่างเดี๋ยวจะโมให้ดูนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีโมได Xmax สามร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ไดเข้ามาก่อนนะครับ หมุนดูติดขัดอะไรไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวทดสอบกัน อ่าทดสอบกันเลยครับ เอากระชากแน่นอนครับดูดู โอเคนะครับ จะให้ดี หาบูทดีๆ ไม่งั้นก็ทำเป็นลูกปืนอ่า แต่ช่างบูว่าเอาเอาเป็นบูทดีๆ จะน่าจะดีกว่าลูกปืนนะครับ ลูกปืนมันก็ มันต้องเจาะต้องคว้านอะไรมากมายหลายอย่าง มันจะ ลำบากเสียเวลาเอา เป็นว่าก็ มานี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากไลค์ฝากแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ช่างบูด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ